เฮ้ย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  อะไรกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยนะก็ช่วยไม่ได้แต่กับคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอจะนอนแล้วบ่มาคืนคมดวงใจ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะอยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจอชู้ฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจนคงรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบายก็ได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดจนแปดโมงเหลือกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยนะก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอนอนระบบคืนคมดวงใจ เฮ้ยเฮ้ย เราดูออกเขานั้นเจ้าชู้ที่คิดว่าคงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนไหลส่งผัดใสฉันออกไปก่อนเธอเธอมาทิ้งฉันแน่นอนเธอเป็นทองมีค่าความรักอ้าวพี่ยังจนทำงานไม่ได้พักเก็บเพื่อเธอใจในค่าความรักเธอไม่รอและพี่เสียใจนักเธอชอบฟังแรปพี่ชอบฟังลังโอ้แม่งามคำดีไปมีไหมเขาได้ฉันแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอได้ยินดูแดดจนแปดโมงเด็กกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยนั้นก็ช่วยไม่ได้แต่เขาคนนั้นก็เธอถึงเกินไปเธอต้องนอนระบบคืนของดวงใจ ชู เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สนใจฉันต้องยอมจมกองน้ำตาก็ดูไม่เอาว่าเขานั้นเจ้าชู้ทำลงไปแค่ฉันไม่รู้ก็เลยเอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายก็เปิดประตูรู้คือฉันนั้นเกิดประตูประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนไล่ส่งผักใส่ฉันออกไปก่อนเขาได้ฉันแล้วเขาเปิดเอ็ดแล้วเธอได้ยืนดูแดดยันแปดมองเหลือกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยนั้นก็ช่วยไม่ได้แต่เขาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอจะนอนระบบเกินความดวงใจ ไม่ออกฉันไม่สนเหมือนคนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจนอ่ะเราก็คนมันกันเลยเปิดประตูให้เข้ามานั่งนอนแล้วเปิดหัวใจก็เข้ามาก่อนเกตว่าเขาไม่ทิ้งฉันแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อครั้งก่อน แต่สุดท้ายฉันต้องยอมจมกองน้ำตาเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็